สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆที่เข้ามาดูพี่รันละเพิ่งเข้ามาดูและ ที่เป็น ผู้ติดตามอยู่แล้วที่เคยเข้ามาดูอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับ พลิกล็อก ฟาดไอเทมนะครับ ของ FreeFire มาใหม่นะครับ เป็น อืมเหมือนกับว่าจะเป็นบัตรสามใบให้เรากดสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้ของอะไรนะครับ แล้วก็มีภารกิจเคลลี่มาใหม่นะครับน้องๆ วิ่งให้ครบเนี่ยนะครับ สองแสนสี่หมื่นกิโลนะครับ แป๊บเดียวครับเล่นแป๊บเดียว เล่นเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้ แล้วก็ส่วนไอวอลเนี้ยก็ สุดยอดเลย แต่พี่ไม่มีเงิน <laughs> ไม่พี่ไม่ใช่สายไอวอลพี่ไม่วางไอวอล เดี๋ยววันนี้เราจะมาตรงนี้ครับพลิกล็อกฟาดไอเทมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเพชรกันก่อน อันนี้เพชรเราอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเพชรนะครับ สามร้อยสี่สิบเพชร เราจะต้องไป ลองดูกัน เดี๋ยว ไหนไหนไหนเข้าตรงไหน โอเค กิจกรรม อ่า พี่สังเกตแล้วเมื่อกี้ว่า มันมีให้เลือกสามใบนะครับน้องๆ มันมีให้เลือกสามใบ แต่ เนี่ย มันมีดื่มชา คนตายโลกไม่จำ สเก็ตบอร์ด แล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำ อายาโตะ คือพี่รันไม่อยากได้ครับ เราก็จะรีครับ รีสิบเก้าเพชรครับ อาจจะมาลองรีว่าเราอยากได้อะไร โอ้ สามอย่างนี้อีกแล้ว ไม่อยากได้ครับ รีครับ อะไร สเตปฟีด ไม่อยากได้อยู่ดีครับ รีครับน้องๆ โอ้ รีครับ มันไม่ใช่อ่ะ มัน ไม่มีอะไรที่ อยากได้เลยอ่ะ รีครับ กล่องศพ ปืน รีครับ กระเป๋า กับกล่องศพ มีเซตซามูไรเดี๋ยววันนี้พี่รันจะรีให้ดูเลยนะว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วน้องๆคนไหนสนใจยังไงก็อยากได้ไหนก็กดรีไปนะครับ พี่รันอาจจะเปิดการ์ดน้อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์ครับ มันไม่ชอบอะครับ ไอ้ถ้าเต้นปาดคอนี้ก็ถ้าเต้นเชือดเนี่ยก็มีแล้วนะครับ รีไปครับ โอ้นี่ กระเป๋านี่น่าสน เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับ เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี พี่เอาซ้ายก่อนเลย โอ้ ไม่ดีละ โห ร้อยเก้าสิบเพชรเลยนะครับ เปิดต่อไป ดีครับ ถ้าเรารีแล้วครั้งเปิดต่อไปเราจะต้องเสียกี่เพชรครับ ยี่สิบเก้าเพชรนะครับ รีครับ มาแล้ว ถ้าเต้นบุลลีนะครับ เราจะได้ไหม เมื่อกี้ซ้ายแล้วเราขวาต่อครับ เรารีแล้วกดใหม่ครับน้องๆ ยี่สิบเก้าเพชร ไม่ได้นะครับ เราก็รีครับ หมาไม่เอาครับ รีครับ รีจนจะหมดแล้วนะครับน้องๆ นี่สิ่งที่เราต้องการคือคาตาน่านะครับ เหลือห้าสิบห้าเพชรนะครับน้องๆ เอาตรงกลางเลย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้นะครับ คาตานะไม่ได้ เกลือครับ คือรีรีไปเรื่อยๆนะ มันจะมีเซตตามจำนวนที่พี่รีไปนะครับ อาจจะมีอีกนะครับ แต่พี่เพชรหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นลัคกี้รอย่อปิดท้ายกันแล้วกัน สุดยอดเลย เกลือ เกลือ เกลือทุกอย่างเลย โอเคครับ สรุปว่าเมื่อกี้ได้สกินปืนมา มามาลุ้นกัน โอ้โห เกลือเข้าไปใหญ่เลยครับ โอเคครับ สรุปว่าเกลือนะครับ น้องๆ เกลือเช่นเคย ก็วันนี้พี่รันก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่รันด้วยนะครับ ตอนนี้ สี่ วี สี่ พี่ก็ขึ้นแดงแล้ว จัดอันดับพี่ก็ขึ้นแดงแล้วนะครับ ก็ใครอยากเล่นกับพี่รันก็แอดมานะครับ นี่นะครับ ไอ ดี พี่นะครับ เก้าสี่สามสองสามสองเจ็ดสี่ นะครับ เป็น ไอ ดี ตัวรองนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ พี่รันเล่น สองสาม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ไอ ดี ประจำนะครับ โอเค งั้นก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามพี่รันด้วย ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ